สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา และในนามกลุ่มของ กลุ่มพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์และเกษตรกรพิทักษ์ชาติราชบัลลังก์ เรานี้วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ และก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ ตื่นขึ้นมาท่ามกลางความอึดอัดใจพอสมควร พรุ่งนี้ ก็จะมีการเลือกตั้งนะฮะนายกอบจ ทั่วประเทศ ตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ผมหนักใจเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการที่เราบอกว่านี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ประชาชนต้องไปเลือกตั้ง แต่เท่าที่ดูเท่าที่ติดตามเนี่ยนะฮะ แต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายก็แจกเงินกันวุ่นวายวุ่นวาย นั่นก็สอให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประชาธิปไตย ที่ไม่ได้ให้สิทธิประชาชนอย่างแท้จริง ถามว่าทำไมผมพูดอย่างนี้ ก็ถ้าประชาธิปไตยให้สิทธิประชาชนที่แท้จริงเนี่ยนะ จะต้องไม่ออกกฎหมายบังคับประชาชน ฟังดีๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือเป็นหน่วยงานใดก็ตามเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องไม่บังคับประชาชนไปเลือกตั้ง เมื่อเป็นสิทธิของประชาชนใช่ไหม คุณบอกว่าประชาชนนะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่การที่คุณบอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินนั้นณเวลานี้ตกอยู่ใต้อุ้งตีน นะ ของกกต.เพราะอะไร เพราะบังคับให้ไปเลือกตั้งถ้าใครไม่ไปเลือกตั้งก็จะขาดสิทธินู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ถามว่านี่คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย หรือประชาธิปไตยซ่อนรูปด้วยเผด็จการแบบคอมมิวนิสต์ ช่วยตอบหน่อย ผมข้องใจตรงนี้มานานแสนนานแล้วเพราะอะไรมะ เพราะครั้งหนึ่งในชีวิตผมเนี่ย ในสมัยนั้นผมเป็นผู้สื่อข่าวช่องหลายสี นะฮะ แล้วไปประชุมเสวนาที่เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ไม่สามารถมาเลือกตั้งซ่อมนะไม่ใช่เลือกตั้งใหญ่นะเลือกตั้งซ่อมสธได้ แล้วกฎหมายก็เปิดช่องว่างบอกว่าถ้ามาเลือกตั้งซ่อมไม่ได้นะให้แจ้งมาทาง ผู้อำนวยการการเลือกตั้งในเขตพื้นที่ที่เรามีสิทธิ์ ผมก็แจ้งมาทางปลัดเทศบาลนครลำปางบอกว่าผมติดภารกิจ ในการประชุม ผู้สื่อข่าวทั่วประเทศ ที่ นครราชสีมา และผมก็บอกว่า ถ้าผมมาไม่ทันเนี่ยผมมาเขียนคำร้องหลังจากที่ผมมาถึงได้หรือไม่ ทางปลัดนะเทศบาลได้บอกว่าอ้อไม่ต้องพี่เต่า เพราะว่าเมื่อท่านแจ้งมาแล้วเนี่ยนะเราก็จะลงในระบบไว้ให้ว่า ท่านติดภารกิจสำคัญไม่สามารถมาเลือกตั้งได้ นะครับเราก็วางใจ เมื่อมาถึงเราติดต่อไปเขาก็บอกว่าไม่ต้องละนะก็จบแค่นั้น แต่ปรากฏต่อมาผมสมัครเป็นกกต.จังหวัดลำปาง นะครับ ผมได้เข้ารอบเข้ารุ่นทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะฮะเหลือการพิจารณาแต่งตั้งและก็ไปรายงานตัวปรากฏว่ามีคนคัดค้านว่ากับผมเต่านินจาไม่ได้มาเลือกตั้งสทซ่อมในครั้งนั้นผมก็แย้งไปว่า ก็ผมแจ้งปลัดแล้ว เสร็จแล้วเป็นไงรู้ไหมฮะปลัดบอกว่า ไม่มีลายเซ็น ไม่มีอะไร นี่คือความอัปรีจังไรไงฮะคือการกีดกันแล้วแบบนี้แหละครับที่เรียกว่าประชาธิปไตย นี่คือการกีดกันเพราะเกรงว่าเต่านินจาเข้าไปเป็นกกต.แล้วเนี่ยจะมีความพินาศชิบหายในจังหวัดลำปางอันเนื่องมาจากว่าผมกวาดล้างอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นพวกซื้อเสียงพวกทำชั่วหาเหวอัปรีจังไรอะไรก็ตาม ตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านมาจนถึงระดับสสสวนู่นแหละ ในที่สุดผมก็ไม่ได้เป็นกกต.เพราะเขาบอกว่าขาดสิทธิ์จากการที่มาเลือกตั้งซ่อมสท ทั้งๆที่ผมแจ้งแล้วนี่แหละครับที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วเอากฎหมายมาบังคับประชาชนถ้าใครไม่ไปเลือกตั้งนะจะเสียสิทธิ์นู่นนี่นั่น มันก็ทำให้ประชาชนนี่นะฮะ อึดอัด เพราะบางคนเราไม่ชอบพรรคนั้นพรรคนี้พรรคโน้นแม้แต่ตัวผู้สมัคร เราก็ไม่อยากไป ทั้งๆที่ไม่อยากไปก็จำเป็นต้องไปฮะจะไปโนโหวตหรือจะไปเลือกก็ตามเนี่ยต้องไปครับ ถามว่าต้องไปเสียตังค์ไหมเสียครับค่ารถค่าน้ำมันเสียเวลาไหมเสียครับแล้วจะบอกว่าก็เสียเวลานิดหน่อยเพื่อที่จะไปเลือกตัวแทนและไอ้ตัวแทนหาเหวเนี่ยเลือกเข้าไปแล้วแม่งไปแดกบ้านแดกเมือง ดังนั้นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ต้องบังคับให้ประชาชนไปเลือกตั้ง และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยไปเลือกโจรเข้าไปทำมาหาแดกในประเทศชาติอย่างทุกวันเนี่ย จนในที่สุดณเวลานี้สิ่งที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่าระวังจะเกิดปัญหาศึกภายนอกและศึกภายใน และมันก็เกิดครับ นะศึกภายนอกที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร้อนระอุตามแนวชายแดนที่อาจจะมีใช้การใช้กำลังการสู้รบ การพยายามที่จะดึงไทยเข้าสู่สนามรบในพม่า นะครับ ปัญหายาเสพติด ที่ทะลักทลายเข้ามาสู่ประเทศไทยไม่ใช่ว่ากลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มเดียวนะที่บอกว่าคนนั้นค้ายาเสพติดคนนี้ค้ายาเสพติดไอ้พม่านี่แหละเป็นตัวค้า เพราะอะไร เพราะนักรบของมันทุกคนต้องแดกยา มันเอายายัดใส่ปากเอายาฉีดใส่เส้นเลือดแล้วก็ออกรบแบบบ้าคลั่งแล้วก็ตายวินาศสันตโรหมดเพราะความบ้าคลั่งครับไม่ฟังการบังคับบัญชาการรบไม่มีรูปแบบ มันจึงพ่ายแพ้เกือบทุกค่าย ตรงนี้เป็นปัญหาใหญ่เราต้องมองให้ถูกมองให้เป็นนะ ต่อมาก็กลุ่มอะไรฮะกลุ่ม คอลเซ็นเตอร์ เห็นไหมถึงขนาดจีนจะต้องลงมาในพื้นที่ของประเทศไทยลงมาชี้แนะชี้นำเอารายชื่อขบวนการ จีนเทาขบวนการพม่าเทาขบวนการกะเหรี่ยงเทา <coughs> และขบวนการไทยเทาครับ ข้าราชการไทยเทานะ ที่มีรายชื่อแฉกันอยู่ทุกวันเนี่ย นี่คือความเสียหายและความหายนะที่มันเกิดขึ้นจากภายนอก นอกจากนี้ก็มีต่างด้าวเทานะที่ทะลักทลายเข้ามาสู่ประเทศไทย แต่ที่จะมาอยู่ตามค่ายอพยพตอนนี้ค่ายอพยพก็ถูกยกเลิกเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือวุ่นวายเลยครับทีนี้ ประเทศไทยรับเละเพราะอะไรเพราะไม่มีรูปแบบ ทีนี้บอกว่าในประเทศพม่าเกิดการสู้รบคนไปเที่ยวกลับมาเพิ่งไม่กี่วันเนี่ยพรรคพวกกันเนี่ยบอกว่า โอ้สบายมาก นะการค้าการขายอย่างปกติในพม่านะครับ แต่พื้นที่การสู้รบจริงๆก็คือพม่ายกกองกำลังไปโจมตีกลุ่มชาติพันธุ์เขาเขาก็สู้แหละครับ แต่ถ้าอยากจะให้มันสงบนี่นะแบ่งพื้นที่การปกครองเขาเรียกว่าปกครองแบบสหพันธรัฐ รัฐใครรัฐบันปกครองแต่ขึ้นกับรัฐบาลกลางแบบสหรัฐอเมริกาทุกอย่างจบอะ แล้วคนที่อยู่ในประเทศไทยมันก็จะหลั่งไหลกลับเพราะทรัพยากรการท่องเที่ยว นะของประเทศพม่ายังมีอีกเยอะแยะมากมาย นะกลับไม่ทำ เพราะฉะนั้นการที่พม่าอ้างบอกว่าหนีภัยสงครามไม่จริง ไอ้พวกนี้นะอ้างไปเรื่อย แล้วก็มีนัยยะที่สำคัญครับ นัยยะที่สำคัญคืออะไร คือศึกภายในประเทศไทย ศึกภายในประเทศไทยณเวลานี้พม่าเตรียมก่อกวนครับ เห็นไหม ไอ้นายสุรัตน์อะไรเนี่ยผมบอกว่าให้จำหน่าย บัตรไอ้หัวหกบัตรอะไรเนี่ยทิ้งเสียแล้วก็ส่งกลับพม่าไม่ทำหน่วยงานกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยไม่ขยับไม่ทำเหี้ยหาเหวอะไรเลย นะครับ เสร็จแล้วมันก็ประกาศว่าวันที่หนึ่ง กุมภาเนี่ยนะฮะ จะมีการเคลื่อนไหวออกมาเรียกร้องสิทธิ์ นะสิทธิทางการเมืองในประเทศพม่าไอ้เหี้ยนี่ประเทศไทย มึงอยากจะไปเรียกร้องไปเรียกร้องที่ประเทศพม่าไม่ใช่ประเทศไทย <coughs> เพราะประเทศไทยไม่เกี่ยวกับพม่า เพราะฉะนั้นถ้ามึงจะสร้างปัญหาไปสร้างปัญหาในประเทศมึง อย่าพยายามดึงประเทศไทยเข้าไปเป็นคู่ขัดแย้ง นะครับ เพราะฉะนั้นการที่พม่าทะลักทลายเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เตรียมมาก่อกวน นะครับ โดยที่จะอ้างว่าต่อต้านมินออนไลน์ ก็ถามว่าการปกครองในระบอบใดก็ตามมันอยู่ที่พวกมึงนั่นแหละว่าจะต่อสู้อย่างไร การปกครองในระบอบใดก็ตามถ้าให้ประชาชนมีอยู่มีอยู่มีกินเนี่ยมันดีทั้งนั้นแหละ นะครับแต่การที่พม่า เป็นอย่างนี้เพราะอะไรฮะเพราะเห็นแก่ตัว เจ็ดสิบกว่าปีนะการฉีกสัญญาปางหลง ทิ้ง ตอนแรกก็บอกว่าเรามาร่วมแรงร่วมใจกันสิบปีแล้วจะคืนสิทธินะครับในการปกครองให้ แต่ในที่สุดพวกมึงก็ไปยึดครองเขาแล้วก็รังแกเขาอยู่ตลอดเวลา พอรบจะแพ้ก็ทำสัญญา เอ็น ซี เอ สัญญาหยุดยิง พอทำสัญญาหยุดยิงเสร็จปุ๊บ มึงก็ไปแย่ให้เขากัดกันเอง พอเขาอ่อนแอมึงก็เข้ามาโจมตีมันเป็นอย่างนี้มาเจ็ดสิบกว่าปี ประเทศพม่าจึงไม่สงบ ดังนั้นจึงพยายามที่จะทะลักทลายเข้ามาในประเทศไทยแล้วก่อกวน นะครับ ทั้งเรื่องของการที่จะปลุกปั่น นะสร้างปัญหากับประเทศไทย ทั้งเรื่องของการเข้าไปร่วมกับพรรคการเมือง ชูประเด็นยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสองหวังทำลายสถาบันประเทศ และที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็คือปัญหาการแย่งอาชีพของคนไทยผมพูดอย่างนี้มาโดยตลอดแต่รัฐบาลแม่งไม่เคยฟัง นะไอ้รัฐมนตรีรัฐมนตรีเหี้ยหาเหวอะไรพวกนี้ไม่เคยเปิดหูฟัง ขนาดปัตตานีออกมาประท้วงและทั่วประเทศถูกยึดอาชีพไปหมดทำให้คนไทยอดอยากยากจน แม่งไม่เคยรู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย และอย่างนี้หรือครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่ได้นักการเมืองโกงชาติแดกแผ่นดินแล้วรัฐมนตรีรัฐมนตรีโง่โง่รัฐบาลโง่โง่นายกโง่โง่ แล้วอย่างนี้จะไปปกครองในระบอบประชาธิปไตยทำไม นะครับ เพราะมันต้องการให้ประเทศไทยเราปั่นป่วนนะที่จะให้กระทบกับสถาบันนะ ดังนั้นหนทางที่จะแก้นะทุกฝ่ายในชาติ นะในประเทศ นะทุกกลุ่มคือคนไทยประเทศไทยต้องไปคุย ทั้งกับพม่าและกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม เพราะมันเกิดผลกระทบต่อประเทศไทย แต่กลับไม่ขยับ ก็ขนาดจีนลงมาชี้แนะชี้นำยังไม่ขยับ นี่แหละครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นี่แหละครับการพัฒนาชาติของนักการเมืองในยุคนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะ ประเทศชาติพินาศชิบหาย นะครับเพราะอะไรไม่ใช่เพราะประชาชน มันมาจากนักการเมือง ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะผมจึงอยากจะบอกว่าการปกครองประชาธิปไตย ในระบอบนี้ต้องให้สิทธิประชาชนอย่างที่คุณว่า ว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินแต่พวกมึงออกกฎหมายบังคับไอ้ส้นตีน ถ้าพรุ่งนี้กูไม่ไปเลือกตั้งกูก็จะเสียสิทธิ์อีกเยอะแยะมากมาย เสียเวลาทำมาหาแดกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องให้สิทธิประชาชนว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องไป แล้วก็ไม่เอาผิด แต่ไอ้นี่บังคับไอ้เหี้ยแล้วก็ตะโกนเปล่าเปล่าวันนี้ประชาธิปไตยนะเรามีสิทธิเสรีภาพประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินทุย ทุเรศไหมฮะประชาธิปไตยที่แอบแฝงครับกกต.ไปแก้กฎหมายข้อนี้เสีย ต่อไปไม่ว่าจะเลือกเหี้ยหาเหวอะไรเนี่ย ให้สิทธิประชาชนไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แล้วก็ไม่ต้องไปเอาผิดเหี้ยหาเหวอะไรทั้งนั้น เพราะอะไรมะ กลัวประชาชนไม่ไปเลือกตั้งเหตุก็เพราะแม่งเบื่อไง มันเบื่อมันระอา กูเห็นแม่งแค่เลือกตั้งนายกอบจไอ้เหี้ยแม่งกัดกันอย่างกับหมา แจกเงินกันเป็นว่าเล่นหัวละสี่พันห้าพัน เขารู้กันหมดทั่วประเทศแต่แปลกกกต.ไม่รู้กกต.ไม่เห็น ไอ้กกต.จังหวัดแม่งนั่งอุ้มหำทำหาเหวอะไรกันอยู่ ที่พูดนี่ไม่ได้ด่านะ แต่อยากกระตุ้นครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันเลือกไปมันก็แค่นั้นแหละครับกูไม่เห็นพัฒนาอะไรเลย ยกตัวอย่างอย่างจังหวัดลำปางเนี่ย กูเห็นไงคณะนู้นคณะนี้อยากเป็นเข้ามาเสร็จปุ๊บเหมือนเดิมฮะเลวกว่าเดิมอีก และอย่างนี้จะเลือกตั้งไปทำอะไรล่ะครับไปทำอะไร แล้วมันก็ซ้ำซ้อนกัน นะ มีอบจ.ดูแลเรื่องการบริหารจัดการการพัฒนาจังหวัดทั่วทั่วทั่วทั้งจังหวัด ดันมีเทศบาลอีกอ่า เทศบาลไม่พอมีอบต.อีก ไอ้เหี้ยก็ทับกันไปทับกันมา กลายเป็นว่าตั้งหน่วยงานขึ้นมาพากันโกงแดกชาติแผ่นดินมากขึ้น แทนที่จะแดกน้อยลง จากร้อยบาทเนี่ยเมื่อก่อนนี้กินไป สี่สิบ เดี๋ยวนี้มันห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ หนึ่งร้อยบาทเงินมาพัฒนาประชาชนเหลือแค่ยี่สิบบาท แดกกันเป็นทอดๆตั้งแต่ระดับประเทศ คือรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมนะลงมาถึงผู้ว่าลงมาถึงหน่วยงานท้องถิ่นนะครับ มาถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านมาถึงประชาชนเหลือยี่สิบบาท มันจึงพัฒนาอะไรไม่ได้ ถามว่า มีอบจ.มีเทศบาลมีอบต.ทั่วประเทศ มีมากี่ปีแล้ว แล้วประชาชนประเทศไทย นะ ได้พัฒนาตรงไหนบ้างตรงไหนล่ะที่มีการอยู่ดีกินดีวันดีคืนดีสร้างถนนราคา แปดเก้า ล้านบาทนะ อย่างที่มีคนร้องเรียนมาจากอำเภอสังขละบุรี แล้วเอาไปมาสร้างเข้าสวนตัวเองอย่างเงี้ย อ่า อย่างนี้ก็มี แล้วมันพัฒนาตรงไหนล่ะครับพัฒนาให้ตนเองครอบครัวลูกหลาน กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะเฮ้ย นะแต่พอมีคนออกมาติมาติงมาพูดความจริงมึงไม่พอใจกัน นะแล้วก็จะเป็นทัวร์ลงบ้างละอะไรบ้างละไอ้พวกโลกสวยเออาก็อ้างประชาธิปไตยแล้วเป็นไงฮะ อเมริกาก็ประชาธิปไตยต้นแบบใช่ไหม แล้วเป็นไงตอนเนี้ย พระเกะกะระรานเดี๋ยวจะยึดกรีนแลนด์แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนอ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกาอะไรไม่รู้วุ่นวะวุ่นวาย สร้างปัญหาเข็นฆ่าคนไปทั่วโลก ถ้าปกครองประชาธิปไตยแบบส้นเท้าส้นเท้าแบบนี้นะฮะอย่าปกครองแม่งดีกว่า พี่น้องว่าไหมครับ ถ้าพี่น้องเห็นด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมเต่านินจาหน่อยครับ ไม่เคยขอเลยนะแต่วันนี้ขอหน่อย นะมันอึดอัดว่ะบอกตรงๆกูแม่งโคตรอึดอัดใจเลยกับไอ้คำว่าประชาธิปไตยแล้วประเทศชาติชิบหายประชาชนย่ำแย่อย่างนี้มีไว้ทำไมครับ